ดึงเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ดึง
เรื่องอือกองกะกิดา ยังนางก็กันกะกันดากะใจเอื้องเอื้อง กีได้แล้วยังเอื้อง มันก็เหรอ
ไหนล่ะ
เนี่ย
เออ มา มา
อ่านไกล นี่นะคะน้อย กิ๊กกิ๊ก หลังข้างข้าง
นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้ จับแน่นยัง แน่นยัง หนูจับมือเชือกอะแน่นยัง
แน่น
จับม้วนๆ ดิ
ก็เนี่ย
ไหน นี่ โอ้โห จับอย่างนั้นนะมันจะหลุดได้ไง เออ นั่นละ เออ ม้วนใส่มือเจ้าของอ่ะ น่ะ ไปล้างออก <laughs>